ครับมาดูเรื่องตัวอย่างคำสั่งของ การทำงาน FX2N2DA นะครับ ผมจะเขียนคำสั่งในตัวโปรแกรม JXWorks นะครับ ใช้เป็นเวอร์ชัน JXWorks 2 นะครับ ครับ มาดูเลยครับ เริ่มแรกนะครับ ผมจะกำหนดสวิตช์นะครับ โดยใช้ตัวเครื่องมือนี้นะครับ Open Contact นะครับ นี่ Open Contact นะครับ คีย์ลัดกด F5 ครับเพื่อเลือกใช้งานครับ คลิกไปครับ จะกำหนดสวิตช์นะครับเป็น x0 นะครับเพื่อเลือก กดลงไปเลยครับ ต่อมาผมใช้คำสั่ง move นะครับ โดยใช้เครื่องมือ ตัวนี้ครับ application intrusion ครับ หรือคีย์ลัดกด F8 นะครับ นี่ครับ ครับ กดลงไปครับ move ครับ mov ครับ move d100 นะครับ d นะครับก็คือค่าตัวหน่วยความจำครับ data register นะครับกำหนดเป็น d100 นะครับ กำหนด แล้วก็ข้อมูลนะครับก็จะเป็นข้อมูลขนาด 16 บิตนะครับ ก็คือ K4 นะครับ กำหนดไปที่ M100 นะครับ ครับ ก็จะได้แบบนี้นะครับ นี่ ครับ Enter ไปเลยครับ ครับผมจะมาอธิบายตรงบรรทัดนี้นะครับ คือเมื่อเรากด x0 นะครับ จะเกิดการประมวลผลครับ ให้ ข้อมูลจาก D100 นะครับ ไปไว้ที่ M100 นะครับ ข้อมูล 16 บิตนะครับ ต่อมาครับบรรทัดต่อไปนะครับ ผมจะใช้เครื่องมือนี้นะครับ vertical line นะครับ หรือคีย์ลัดกด Shift F9 ครับ กดลงไปครับ ครับ เพื่อไปยังบรรทัดต่อไปนะครับ ต่อไปผมก็จะใช้คำสั่ง to ครับ โดยใช้เครื่องมือตัวเดิมครับ คือตัวนี้ครับ application intrusion ครับ กดไปครับ ใช้คำสั่ง to ครับ to คำสั่ง to ก็จะมีพารามิเตอร์ 4 ตัวนะครับ อย่างที่ผมเคยอธิบายไปในคลิปที่แล้วนะครับ โดยพารามิเตอร์ตัวที่ 1 นะครับ ก็คือ บล็อกฟังก์ชันพิเศษนะครับ ตัวแรกนะครับ ก็จะกำหนดค่าเป็น k0 ครับ พารามิเตอร์ตัวที่ 2 ก็ตำแหน่งหน่วยความจำครับ ที่เบอร์ 16 พารามิเตอร์ตัวที่ 3 นะครับ ขนาดข้อมูลนะครับ ก็จะเป็น K2 ครับ ขนาด 8 บิตครับ ที่ M100 ครับ พารามิเตอร์ตัวที่ 4 ครับ ก็คือ จำนวนหน่วยความจำนะครับ ที่เรากำหนดไปนะครับ ก็คือ เบอร์ 16 นะครับ ก็คือ 1 หน่วยความจำนะครับ ครับก็เป็น K1 นะครับ Enter ไปครับ ก็จะได้ประมาณแบบนี้ครับ ครับคลิก Enter ครับ ครับผมก็จะมาอธิบายบรรทัดนี้นะครับ เมื่อเรากำหนดข้อมูลดิจิตอล 16 บิตที่จะทำการแปลงเป็นข้อมูลอนาล็อกแล้วนะครับ เราก็จะกำหนดข้อมูลไว้ที่หน่วยความจำเบอร์ 16 ครับ หน่วยความจำเบอร์ 16 ก็จะกำหนดข้อมูลได้ 8 บิตนะครับ ก็ต้องกำหนด 2 ครั้งครับ เพื่อให้ครบ 16 บิตนะครับ ก็ดูครั้งแรกนะครับกำหนดไว้เป็น 8 บิตนะครับ ครับ ต่อมาครับ บรรทัดที่ 2 ครับ ก็ใช้เครื่องมือตัวเดิมครับ ครับ สร้างเส้นตรงครับ แล้วก็จะใช้คำสั่ง to นะครับ โดยใช้เครื่องมือ Application Intrusion ครับ กดไปครับ ครับ to ครับ พารามิเตอร์ตัวแรก K0 ครับ ที่ตำแหน่ง K17 ครับ ก็คือตำแหน่งหน่วยความจำเบอร์ 17 ครับ ครับ กำหนดไว้ที่ low data holding bit ครับ ก็คือ HC นะครับ เดี๋ยวผมจะมาอธิบายนะครับ H4 พารามิเตอร์ตัวที่ 4 นะครับ K1 ครับ 1 หน่วยความจำนะครับจำนวนครับกำหนดเป็น K1 ครับ Enter ครับ มาครับ ผมจะมาอธิบายตรงนี้นะครับ ครับ ครับ ตามรูปเลยครับ เมื่อเรากำหนดหน่วยความจำเบอร์ 16 แล้วนะครับ เราก็จะมากำหนด ที่หน่วยความจำเบอร์ 11 เบอร์ 17 นะครับ ที่ช่อง low data holding bit ครับ หรือตำแหน่งบิตที่ B2 นะครับ ให้มีสถานะเปลี่ยนจาก 1 เปลี่ยนจาก 0 เป็น 1 นะครับ ก็จะได้เป็น 100 ครับ เป็นเลขฐาน 2 นะครับ และเราก็จะมาแปลงเป็น เลขฐาน 16 นะครับ ก็คือ H4 นะครับ นี่ครับ เดี๋ยวเปิดเครื่องคิดเลขมานะครับ นี่คือเลขฐาน 16 นะครับ HEX ครับ เลขฐาน 10 ฐาน 8 แล้วก็ฐาน 2 ครับ ครับ ต่อมาครับ จะกำหนดเลขฐาน 2 นะครับ ก็คือ 100 นะครับ 100 ครับ ก็จะได้ข้อมูลเลขฐาน 16 เท่ากับ 4 ครับ ครับ นี่นะครับ ครับ ก็จะได้เป็น H4 นะครับ ในตำแหน่งนี้นะครับ ครับ เราจะกำหนดข้อมูลที่หน่วยความจำเบอร์ 17 นะครับ เพื่อที่เราจะกำหนด ข้อมูลรอบที่ 2 ได้นะครับ ครับ ครับ ต่อมาเราก็จะมาพักข้อมูลไว้ก่อนนะครับ โดยใช้เครื่องมือตัวเดิมครับ ก็คือ Application Intrusion ครับ หรือกด F8 นั่นเองครับ กดลงไปครับ to K0 ครับ ความจำเบอร์ 17 ครับ พักไว้ก่อนก็จะเป็น H0 นะครับ พักข้อมูลไว้ก่อนครับ เพื่อกำหนดข้อมูลนะครับครั้งต่อไปนะครับ ครับ เป็น จำนวนหน่วยความจำครับ parameter PC K1 นะครับ ขออภัยครับ นี่ตัวผิดตัวหนึ่งนะครับ K0 นะครับครับ เราก็จะได้การกำหนดหน่วยความจำกำหนดข้อมูลครั้งแรกแล้วนะครับ 8 บิตนะครับ ครับ ต่อไปจะเป็นการกำหนดข้อมูล ครั้งที่ 2 นะครับ อีก 8 บิตนะครับ ผมก็จะใช้คำสั่งเดิมนะครับ นี่ครับ เพื่อสร้างเส้นตรงนะครับ vertical line นะครับ คลิกลงไปครับหนึ่งเส้นนะครับ มาครับ ก็กำหนดเหมือนเดิมนะครับ โดยใช้ตัวเครื่องมือตัวนี้นะครับ Application Intrusion นะครับ ใช้คำสั่ง to นะครับ เหมือนเดิมครับ to parameter ตัวแรกครับ k0 ตำแหน่งหน่วยความจำครับ k17 เอ้ย 16 นะครับ ขออภัย 16 ครับ กำหนดขนาดข้อมูลนะครับ ก็คือ 8 บิตคือ k2 นะครับ ที่ m108 นะครับ เพราะว่าครั้งแรกนะครับ เรากำหนดข้อมูลที่ m100 ไปแล้วนะครับ คือ m 1 ตัวนะครับ จะสามารถกำหนดข้อมูลได้ตัวละ 1 บิตนะครับ ก็ 8 ตัวครับ ก็ พอครบ 8 นะครับ ก็จะมาถึง m108 นะครับ แล้วก็จำนวนหน่วยความจำครับ ก็เป็น k1 นะครับ ครับได้นะครับ enter ไปนะครับ นี่ครับ เราก็จะมากำหนดข้อมูลที่หน่วยความจำเบอร์ 16 นะครับ อีกหนึ่งครั้ง 8 บิตนะครับ ครับ ต่อไปครับ เหมือนเดิมนะครับคำสั่ง vertical line ครับ สั่ง ครับ to ครับ k0 k17 ก็ h2 ครับ จำนวนหน่วยความจำครับ 1 นะครับ ก็กำหนดเป็น k1 ครับ parameter pc ครับ ครับก็จะได้ครับ เข้าไป enter ครับ ครับผมก็จะมาอธิบายนะครับ ครับ เมื่อเรากำหนดหน่วยความจำ เบอร์ 16 แล้วนะครับ เราก็จะมากำหนดหน่วยความจำเบอร์ 17 นะครับ ที่ นี่ครับ ตำแหน่งนะครับ บิตนะครับ B1 นะครับ ก็คือ H2 นะครับ ใน ฐานของ 16 นะครับ ก็คือตำแหน่ง B1 นะครับ จะมีสถานะเปลี่ยนจาก 0 เป็น 1 นะครับ ก็คือ 010 นะครับ นี่ครับ เลขฐาน 2 ครับ 0 0 1 0 นะครับ ก็จะเลขฐาน 16 ก็คือ 2 ครับ ก็จะเป็น H2 นะครับ ครับ เราจะมากำหนดนะครับ เพื่อทำการสร้างสัญญาณที่ Channel 1 นะครับ ครับ เหมือนเดิมนะครับ to k0 นะครับ เราทำการพักข้อมูลครับ เพื่อเก็บไว้ไปเพื่อนำไปใช้งานนะครับ K17 ครับ เหมือนเดิมนะครับ H0 K1 ครับผม ครับ compile ครับ นี่ก็จะเป็นตัวอย่างการกำหนดข้อมูลนะครับ 16 บิตนะครับ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เมื่อเราจะนำค่าข้อมูลไปใช้งานนะครับ เราก็จะใช้ข้อมูลที่ตัวนี้ครับ D100 นะครับ นี่ครับ เวลาเราจะนำข้อมูลไปใช้งานนะครับ